มันเจ๊
โอ้เข่าก็ตกเลยบ่
บ่
เข่าบ่ได้เฮีย กระสอบบ่ได้ขาดบ่
บ่ได้ขาดบ่ตก หักแล้วก็หยบลงเลย
บ่แดงสินอนใส่บ่แดง
นั่นแหละ
คือมานอนดุมพี่บัดนี้
เลย
แล้วพ่อแม่ฮู้อยู่บ่นี่
บ่ทันหู
ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ
เลยอ้าว
เมื่อวานนี่ไปเบิ่งที่มามื้อนี้บัดเฮือนฮักก่อนได้ยังบ่ได้เอาทียังบ่ได้เฮือนซ้ำเนาะ อย่างน้อยก็ได้ทีก่อนใครอยู่บ่เนาะ เครียดเลย คิวหย่อเลย เฮ้ยมันยังอันนั้น โอแลนเฮ้ย อะไรบ่ทงมี
เจ้าเบิ่งรถผู้ว่างงานข่อยพุ่น ตะปูใช่ไหมแล้วมาห้องที่ตีรถข่อยแน่หู
เฮ้ยคนไหนอะนะ
แล่นไปแล้ว
เฮ้ยไผชี้มือชี้มือ
นี่ ว่า
ไผเฮ็ดเลยล่ะไผเฮ็ด โอ้
โอ้ กะว่าจะให้ข่อยเมื่อบ่ได้เลยนี่ว่านี่ไปไสมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
ใช่ใช่คนไหนคนไหนจับคนไหนคนไหนจับคนรถจับคนรถ
ไส
ขนาดเด็กน้อยนี่นี่ ผู้ใหญ่ยังสิทำใดโหด
เจ้าเบิ้งบ่แสน
อ๋อยังห่างได้ไว้ไงห่างได้ไว้ข้างดี
ใส่ตะปูยังดีเลย
ผู้ละเล่นชอบก็ได้ผู้นึงเขาได้เพื่อนเด้อ
ผู้หนึ่งเข้าในล่ะพุ่น
ผู้นึงได้เด้อผู้
เบิดซำนั้นเจ้าว่า
นี่เนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
เลย
สบายดี
สบาย
ทีนี้แต่ว่าเขาไม่แบบโป๊แบบเล่น
เขาว่าคอยบ่เห็นคำคอยบ่นั่งอยู่หั่นนะ จักที่ว่า
เชียร์กันน้ำกันกันนี่นะ
แม่น
เนาะบ่คันเฮายับรถเฮาบ่เบิ่งก็ห่วยเนาะ
โนว่าเอาไปเอาออกมาเอาออกมาไปบ่
ร้อยก็ได้นี่ แต่ ขึ้นหน่อยนึงเขาจะคือหู้เฮ้ย
บ่ได้กินขนมช้ำบัด
ตาย
เขาแรกว่าจะเอาขนมให้อยู่
ก่อนสิถอยรถต้องไปเช็คเบิ่งก่อนเลย
แม่น
ก่อนที่ถอยรถบังก่อนเด้อ
ยังต่อปอบ่
ตาแต้ว มาบังดูผลงานบ้านเจ้านี่ นี่เลยนี่
มาวางใส่พอดีรถยังดีแบบเฮานั่งเล่นอยู่หั่นเฮาเดี๋ยวมาเห็นเด้
มาบังดูหันหมูแน่ ดีแต่เอ้ยยังบ่ออก ผู้เสือกแรงค่ะลูกไผ่
แล้วก็ผู้น้อยนี่
ผู้น้อยลูกครึ่งไทยลาวนะ
ผู้น้อยนี่แล่นเข้าไปในล่ะผู้
สบายดีแล้วน้องเด้อ
เลย
เนาะ
ยังนี้นั่งอยู่หั่นกับเขาว่าเสียงเดี๋ยวมาโดดเห็นเพิ่นเอายังมาวางไว้ตัว
อันตรายได้ป่ะ
แล่นมาบัด
ไอ้
เบิ่งบัด
ผมแรงๆนะมัดผมลายจุกนะ
แม่งม่วงกับแม่นบ่นี่
ฮะ
แม่งม่วงกับแม่นบ่นี่
แม่น
แม่น
ยังอันนี้เนาะ
ที่นี่เห็นแห่นั่งอยู่เพื่อน
แน่ดี
โอ
มาแตะผู้ใด้ แน่เฮ้ย
เนาะ ในหมักม่วงยังขายอยู่ในหมักม่วง
คือเขาคือผู้ใดอย่างนั้นนี่บ่
เนาะ
คือมาม่าได้เทื่อเอาขนมให้กินกูเทื่อนี่
เคยอันยาวขึ้นเขาไปในเฮือน
ฮะ เอายังก็
อันยาว
เอาเงี้ยวที่ขึ้นทางเฮือนเลย
เหี่ยว
อยู่ในเฮือนข้างใน
ในตัว แบบไรน่ะ
แบบเพิ่นเหี่ยวแล้วแกล้งขึ้นไปบ่
เงี้ยวจะตุกแกงขึ้น
โอ
อันค้นเมื่อกี้นี่ได้ ป๋อบ่เป็นธรรมดาได้ฉันนี่บ่แซนมาว่างรอดเจ้า
ปา โธ่ เนาะ โหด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 
โอเคฉันเนาะเดี๋ยวเบิ่งดูกันให้ทางบ่แซนเข้าไปเรียกกัน
โดยโดยโดยไป ให้ทั้งบ่แซนเข้าไปหาเพิ่นก่อนโดยโดย
เลย
ทาง
โอ้ เบิ่งดูว่าตรงนี้
เพิ่นไปเพิ่นคิดได้จังไดเนาะ
แม่น
น้อยๆนึงเลย
นิดหน่อยหนึ่งเลย เล่น เดี๋ยวสิ
ห้องใช่เล่นเลยเพิ่นก็
โอ้เสียงม่วงนะว่ารถเจ้าน่ะ นายม่วงอีกเลย อ้าว
เมื่อไหร่ผม เมื่อพุ่นละ
สแตลบอกว่า แต่ละมือนั่นโหดกว่านี้แล้ววะ เหี่ยวใส่กระตุกแล้วแกล้งขึ้นเฮือนแล้ว
มันนี้น้อยอีนี่ได้
นิดหน่อยผมแดงจุกอันตรายกินนี่นะ เอากินนี่เจ้าเห็นบ่เราเห็นมังม่วงอยู่น้ำมันดา
บัดนี้อยู่ผู้ในตีรถคนผู้
ผู้ ห้องตีรถข่อยผู้
ใช้มีบ่
บ่แม่นผู้นี้โอ้โหแท้ถือปืนเลยนะ
บ่แม่นผู้นี้
อ๋อผู้นี้ก็บ่แม่นธรรมดาอันนี้
เมื่อแล้วพนันอย่างนี้
ลูกครึ่งไทยลาวแล่นเข้าในเฮือนได้ลูกครึ่งไทยลาวนะ
เฮ้ยน่ะบ่ออกมาเลย
ใช้ม้อยเลยบ่
อ๋อหมดมิดสมอยเลย
ลงที่นี่
โอ้ เนาะอันตรายคักๆบาดนี้นี่คือเป็นคำเตือนออกจากไอ้รหัสสแตลได้ยังว่า นี่เหรอวะแต่
เฮือนเรานั่นคือเหี่ยวแกล้งขึ้นเลยแล้วว่ะเหี่ยวใส่กวดแล้วก็แกล้งขึ้นเฮือนเราอะ
ไอ้ โหดดีๆนี่ คิดว่าไม่ได้โหดปานนี่เลย
ไปเลยแล่นเลยพวกนี้
เล่น
น้อยเนาะถ้าเฮาบ่บอกพ่อสอนก็มันสิ
แม่น ต้องสั่ง
แมน
เป็นแบบนี้ละต่อไปก็
มันก็เด็กน้อยเนาะ
ใหญ่
แต่เขาเจ้าหู้จังไดว่าตะปูใส่ไม้แต่ต้องห้องตีนรถนะแบบ
แม่นเล็กน้อยใช่ไหม
กับ กินนี่เห็นท่านอยู่บอกว่าผู้แดงๆในลายจุกนั่นแล่นเลยเมื่อกี้นี่
ผู้นั้นปิดนี่เข้าในเฮือนเลย
ปิดเขาในเฮือนด้วยสอง
บ่ออกมาเลย
แบบผู้น่าไอ้ร่วมคิดนะ
เฮาก็เห็นแต่เพิ่นกู้ก้อยอยู่
บ่ ข่อยก็นั่งอยู่ต้นม่วงนะเมื่อกี้นี่เห็นแต่ว่าเขามีช่องป้าวะ
ระวังรถแบบนี้เนาะ
มึงรู้ว่าเสียงรถเจ้านะ
รถบอดี้กับเมื่อนั้นเมื่อคืนเมื่อวานนี่
อยู่ไส
นี่ละ
โอ้ยจ้อง
เดินจอดนี่ทึก
อืม
แม่ก็จังซอยพุ่นนะเบิ่งคือเปช่ำกี่อยู่ ไปซอยไปพุ่นนี่กี่นี่ก็จอดอยู่
แม่นจักบ่เสียง ตีนหน้าเจ้านะ
ใช่ได้
นี่ได้ มันคือแปร
โอ้เวียนจักนี่
บ่แม่น เออลบแม่นน่ะดีจังบ่
เอาแปรดีได้
ย่านแล้วฟังแล้วเลยถอยมา
โอ้ยเบิดพื้นบ่เสียง
อะไร
เบิดพื้น แม่นแล้ว
ซึมเลยเนาะ
เอาแปรดีได้นะ
เริ่มยงลงแล้ว
แต่บ่หรือว่าธรรมชาติ
หือ
เอ้าตัวนี้มันก็บ่ได้ทำตัวหน้าซะหรือว่าตัวหน้าแปลกว่าบ่
โอ้ยมันก็ตีหน้ามันก็ต้องแต่ว่ามันคือจะ มันคือ
ตรง
มายืนเบิ่งน้ำข่อยนี่คือแปลคักไอ้ดี
2 โล 2 โล 5ได้
บ่
ทำกันบ่
ทางมุ้ยนี่บ่
ธรรมชาตินะ
ว่าลมเย็นเด้
ลมเย็นมันจะแบบนี้
โอ้ลมเย็นเบิ่งเลยว่าสิแบบนี้
ตกใจลายทื่อเลยเด้
เบิ่งยาก เบิ่งยาก
เห็นเบิ่งยากเบิ่งแบบ มันไม่ได้ บางทีเฮ็ดให้เฮาตกใจนะ
แม่นอยู่
เจนี่เห็นโจะๆเลยเจนี่พ่อพี่น้องเลย
ปล่อยเที่ยวเข้าไปแต่เช็คยางนี้ด้วย
มันเนาะ
อ๋อตัว
อันได้ดอกเนาะ
ได้อยู่แล้วบ่อันนั้นได้อยู่นะบ่เป็นหยัง
มันเป็นมุยมันเนาะ
มันเป็นแบบ
ลมเย็น
นั้น
อ่ะ
ลมเย็นเพิ่นเป็นแบบนั้น
ไปสั้นพ่อพี่น้องเอ้ยสิหน่อยทั้งสิบุญสิเข้าไปหาทั้งน้องแตวไม่กี่เจอน้องแตวว่าเจอเหี่ยวยุ่นขึ้นเฮือนตลอดแล้วอ่ะข่อยอุกเลยบาดนี้บ่กล้ามาบ้านน้องแตวแล้วบาดนี้
มากันระแวงแล้วน่ะ
ขนาดเด็กน้อยนี่นี่ทางผู้ใหญ่จักสิทำไร บ่เสียงระวังรถเจ้าหรือว่าเป็นคำเตือนบ่นี่
ออกไป
เขียนนำกันเลย
ออกไปบ่ได้สิบ่เรียนอยู่ได้เนาะ
เนาะนิดหน่อย
เพิ่นก็ยังบ่
หยอกไปกะอยากดิ้นนะ
ความรู้ยังบ่
อยาก
เท่าการว่าเนาะแล้วแบบ
เล่นไปเบิด
ยังคิดคิดเป็นของเล่นไปนะ
แมน อยากลองไป
ลอง
สิแมนอยู่บ่หนะ
แต่ก็เพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็นั่นดอกมาเพิ่นก็
แมน โดย
น้อยยังบ่ทันได้ฮู้
อันนี้เด็กน้อยเพิ่นยังความรู้ยังบ่นั่นอยู่
กาลเทศะ ยังอยากเล่นไปเบิด
แม่น คิดว่าเป็นของเล่น
ลูกครึ่งเทลาเฮาแล่นเขาในเลย
ปิดประตูไว้บ่ออกมาเลย
เนาะ
<laughs>
ยาก
อ๋อ โดย
นะบ่มีหยังดอก
เอาก็
มียังเนาะ
นิดหน่อย
เด็กน้อย
ห้องหยอกเพิ่น
ห้องหยอกเด็กน้อยแล้วก็แล่นดีๆแล้วก็เด็กน้อยนะก็เฮ็ดดีๆไปกินนี่เนาะแต่ไป เขาเห็นท่านพอดีพอดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หานเรียบร้อยทางสบุญจักสิไปทางใดห่านเพิ่นชมแปลง ตะปูใส่ไม้ซ้ำ
ไก่จะได้แถวนี้เนาะเจ้าเนาะ ต้องมุดเอาไปพุ่นนั่นนี่เนาะ
บ่ได้ลงเห็นพุ่นละ
แม่นเข้าโรงเรียนหนุนมันใกล้เด้
ป้า ถ้าสิเมื่อซิโนกับไกลเฉพาะๆกันเนาะ
โอ้ว่าลงเห็น
แม่น
บ่มีก็แม่น พลาน
ขึ้นพระลานต่ออีกปาโต
มันไปลงชะนูหยังไกลอยู่
แห้งไก่เลยน่ะ
70 ลัก
แม่น แห้งไก่เลยตัวน่ะ
<laughs> อ่ะโอเคไปพี่น้องเลยมีแต่ว่าทางสิบุญสิเข้าไปหาน้องแตวก่อนบัดนี้เนาะโดยอ่ะสวัสดีเด้อว่าเสียงเด้อเนาะโดย
ได้เขาไปหาเรา
<laughs> มาบัดนี้ อ่ะกะโอเคเฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็สิได้เข้าไปหาทางสาวแตวก่อน อ่ะเนาะโดยคือ ตัวน้องแตวงานเข้าแต่เช้าเลยมื้อนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย งานเข้าแต่เช้าโอ้ยอีหยังเด้เนาะคือว่างานเข้าแต่เช้าหรือว่าสาวแตว เครียดนักมื้อนี้เราอะ ที่ผ่านมาเขาเครียดเลยเราอะ ไหนมาให้เครียดอีกเติมอีก เนาะ ส่วน มีความสุขมาหลายมื้อเลย แต่วันนี้เฮ็ดให้เราเครียดแต่เช้าเลยวันนี้ คิ้วหย่อเลยสาวแตว อ๋อ <laughs> เฮ้ยมาเจ้าเครียดขึ้นยิ้มเป็นแป้นอยู่ อ้าวบ่สบายดี โดย ส่วนได้ยินกับเจ้าว่าเจ้าเครียด เครียดอีหยัง คนนี่ไม่เอ้ยเนี่ย
ไหน
มันลมเนาะ
ไม่หัก
ฮะ
ไม่เฮือนหัก
ไม่เฮือนฮัก
เลย
เอ้า เมื่อวานนี่กำลังไปเบิ่งที ยังบ่ได้ท่านใดเฮือนฮักก่อนใด สร้างว่า
หักแต่เช้านี่5 โมง
ฮักไปหาม่วงผู้ อ้าวหมองได้หมองพอนอนหรือหมองเจ้านอน
มองคอยนอน
ใช้เบิ่งดูหันเนาะ
วัน เอาเข่าไว้
เขาว่าจักสอบ
เขา50 โลสอบนึง
50 โลสอบหนึ่ง ให้ฮักหมองได้นะ
มันอยู่เจ๊
โอ้เข่าก็ตกเลยบ่
บัว
เข่าบ่ได้เฮีย
เลย
กระสอบบ่ได้ขาดบ่
บ่ได้ขาดมันตก หักแล้วก็โยบลงเลย
จังไดจังฮู้ว่ามันหัก
มันแปลกๆบ่ตื่นแล้วเอามุงเมียด
จะนอนอยู่บ่ตอนนั้นน่ะตื่นแล้ว
เก็บมุงกูมุง
มุงเมียน ขึ้นเบิ่งดูหั่นเนาะ กล้าอยู่บ่
<laughs>
กล้าขึ้นอยู่บ่
บ่
บ่กล้าขึ้นนะวันนี้
มันอ่อนลง
มันอ่อนมันบ่ได้โอ
<laughs>
้
มันอ่อนลงเลย
บ่แดงสินอนใส่ซะบ่แดง
นั่นนี่
คือมานอนดุมพี่บัดนี้
เลย
แล้วพ่อแม่ฮู้อยู่บ่นี่
บ่ทันหู
ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ
เลย
เอ้า เพิ่นไปไสซ้ำบัดนี้
เอาหลานไปเล่นแม่ไปเกี่ยวข้าวแต่เช้า
แม่ไปเกี่ยวข้าวแต่เช้าพุ่นพอร้านไปดิ้น
เลย
อีหยังนี่เกลือบ่นี่
ครับ
แฟบ
เลย
ใส่กระปุกนี่ไว้เลย
แม่น เพิ่นซื้อถุงใหญ่มาให้แล้วใส่แบบนี้ว่ะ
เมื่อวานนี่ไปเบิ่งที่มามื้อนี้บัดเฮือนฮักก่อนได้ยังบ่ได้เฮาทียังบ่ได้เฮือนซ้ำเนาะ อย่างน้อยก็ได้ที่ก่อนใครอยู่บ่เนาะ เครียดเลย คิ้วหย่อเลยบ่ อันนั้นคิดว่าพุ่นได้บ่เอ้า อันนั้นก็มันฮักคือกันบ่
บ่อันนั้นบ่ใส่บ่พอ ไหมบ่พอ
คิดว่าฮักแบบนั้นนะ
อืม
ได้ย้ายมาอยู่นี่บ่วันนี้
เลย
บ่แดงก็สินอนอยู่นี่เลย
เลย
บ่ย่านบ่
ก็บ่ย้าน
นอนอยู่นี่กับนอนอยู่หั่นก็บ่แตกต่างกันเนาะ
แม่นพอนอนอยู่นี่บ่ย้าน
คือของเราก็คืออ่อนแท้อะนะ
เลย
ป้า เวลาย่างนี่เสียงอ่อนแอดอ่อนแอดแล้วได้นี่เนาะ
แม่น
คน ฮะ มาพี่ก็ได้น้องเอ้ย
เลย
โหกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อเช้านี่
กินไก่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไปซื้อเอาบ่
ว่าเพิ่นซื้อมาฝาก
โอ้เขาเจ้าซื้อมาฝาก
เลย
แล้วไปจะหาอันทางนั่นได้แล้วนี่
ทางไป5 โมง
ใครทาง
ทางเองมันหก
อยู่ใช่ โอ้เจ้าคือบ่เอาลงบนรถสะดอกสลามนี่
บ่ บ่กล้าขึ้นมันแต่เช้าหลาย
สิ เออเศร้านายแล้วบ่กล้าขึ้น
เลย
หัน ออกมันหกเนาะ
เลย
ขนาดหันอยู่นี่ก็แปลนบ่ได้นี่ โอ้ เป็นจังไดมันคือว่ามันหักอะนะ
นักเขา อยู่วันหัน
มันนักเข่า
อยู่ลายมือลาย
<laughs> ยังบ่ได้ย้ายซ้ำบ่แรงยังบ่ฮู้สินอนใส่
เลย
ได้ยินข่าวว่าน้องแต๋วคิ้วเหยาะแต่เช้าเลยมื้อนี้วะเครียดเลย บัดเข้ามาแล้วเห็นยิ้มมันแป้นอยู่ โอ้ยเนาะ เพื่อไปเบิ่งทีเมื่อวานนี้ ยังบ่ไปซื้อที่ชื่อหลอนซ้ำ ที่ก็ยังบ่ได้เพื่อนมันไม่ได้ฮักก่อน
เลย
ที่ได้บุญวาสนาเฮาเนาะ ได้สร้างว่าดีไหมพี่น้องไอ้ไต่ตนกิบะพี่เบาเรา <laughs> อย่างหน่อยก็ได้นาทีแล้วก็กำลังแบบสิใหญ่ยังไปอยู่ก่อนกับใครอยู่อย่างหักอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้อีสังหักเลย มาแรงก็ต้องได้ลงมานอนอยู่พี่ เตียงพี่ โด่งจังโปงได้ความปลอดภัยนี่บ่มีเลย พ่อแม่ก็ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าเฮือนหัก
เลย
เอาว่าหักตั้งแต่5 โมงเพิ่นไปแต่5 โมงเพิ่นบ่
แม่ไปก่อน
แม่ไปก่อน
พอเอาหลานไปเล่น
แต่วันนี้เจ้าย่างน่ะมันโยกเยกโดดบ่
บ่ เอามุ้งกู้มุ้งมันดังแก๊ก ก็เลยว่าโยบลงเลย
บ่ได้ตกบ่เจ้านะ ตกอยู่บ่
บ่ ตกใจสิ
ตกใจชื่อคิดว่าขาวูบลงบนตารางเลยนะ
บ่
โอ้อย่าบาดเจ็บแข้งเจ็บขา
ให้มันโยบลงเลยก็ดึงศอกเขามาก่อน
ดึงได้สิบ่เจ้านะคนเดียวนะ
ย่อย่อผู้เดียว
ป้า เขา50 โลหั่นใด
เลย
พี่เด็กพี่โลเนาะ
แกะออกมาแล้วก็ย่อเลย
ปาโถ พี่เด็กอีดีเนาะโดย เนาะ อ่ะเป็นจังไดฉันเมื่อวานนี่คือว่าได้ไปเบิ่งที่เบิ่งรอนแล้ว
เลย
สรุปแล้วราคาเท่าไหร่น้อง
38,000
38,000
เลย
คือพอแต่ว่างบเพิ่น
ยังบ่ทันพอ
ยังบ่ทันพอ
เลย
คือตอนนี้เพิ่นมีเท่าไหร่
เพิ่นว่า35,000
35,000ก็ยังเหลืออีก 3,000เนาะ แม่นบ่5 6 7 8ยังเหลือ 3,000อยู่บังไดฮะน้อง
เลย ต่อหน้าวัด
ตอนหน้าวัดเลย
เลย
จักเม็ดคูณจักเม็ดค่ะ
บ่ทันได้รู้
ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ
เลย
เนาะ ยังบ่ทันฮู้ว่าจักเม็ดคูณจักเม็ด แต่ว่าได้เรื่องวันนี้เพิ่นว่าจังได๋ซะน้องเพิ่นนัดบ่
นัดมื้อนี้
โอ้
ประมาณ 11 12 โมง
นัดไปซื้อหรือไปเบิ่งอีก
เพิ่นว่าตกลงสิไปซื้อ
เอาว่าเงินบ่พอซะ
ก็บ่รู้นำเพิ่น
ยังบ่ฮู้
เลย
อ๋อเพิ่นนัด 11 โมงเที่ยงมื้อนี้
เลย
เอ้าซั่น ระวัง เครียด เพื่อนฮักแต่เช้าว่าได้สิได้รับข่าวดีได้วันนี้เนาะ
อืม
อ่ะได้ชื่อข้าวผัดมาฝากซื้ออยู่ในห้างเพิ่นข่าวประจำเนาะ
ใจหลาย
แม่น
แซ่บห้านนี่
หอม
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 เลย
กล่องหนึ่ง35,000ช่องบ่เชียงก็มากินแบบทีมงานเฮาได้นะ
เออ ทีมงานเฮาเป็นขาประจำ
แม่นข้าวผัด ไปสู่ลูกกินเนาะ
เลย
ข้าวผัด ชื่ออะไรมาฝากของเพิ่นบ่ฮู้ชื่อหยังมาฝาก <laughs> แต่ตามเพิ่นบ่ได้ให้อาม่าดอก มาแต่ตัวก็หัวใจก็พอเพิ่นว่า
เลย
หรือว่าหายากกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คิดว่ามันฮักนี่เรื่องไม่มันดอกด้วยว่าเป็นเรื่องแบบว่ามันนักเขา
นักเขา
นักเขา
ยกเข่ากันตอนไหนสองศอก ว่า
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งแล้วเออ
เลยทางนั้นสอบหนึ่ง
ทางพี่สอบหนึ่งทางเจ้าสอบหนึ่ง
แม่น
อืม
เก่งกว่าเจ้าอีก เข้า50 โลแบกออกมาได้
มา เท่า โอ้ว่ะ
เห็นให้น้องแต๋วเครียดแต่เช้าเลยมื้อนี้
เออ
งานข่าวแต่เช้าว่าจะได้รับข่าวดีตอนสาย
ข่าวร้ายแล้วก็มีข่าวดี
ข่าวไล่แล้วก็มีข่าวดี
ข่าวดีข่าวใหญ่
ไปเบิ่งทีเมื่อวานนี้ แต่มื้อนี้บัดเฮือนฮักเลย ยังบ่ได้มาทีครับ
เนาะให้ได้ที่ก่อนใครอยู่เนาะ
ยังไงก็ได้ ทีก่อนนะใครจึงว่าพอได้
พอจะได้ฮุบไปพูดเลย
พุบไปพูดเลย
แม่น
อันนี้บัดทียังบ่ได้ซื้อซับ
โอ
เฮือนมันมาฮักก่อนเลย
้
โอ้ยสิบะเราเนาะ
แม่น
นี่แหละบุญวาสนาของคนเฮา
แม่น
ยังบุญมาพร้อมมันกำบ่เพิ่นว่านะ
แม่น
เนาะกำมาพร้อมบุญประมาณนี้แหละเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่คือการได้มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายมื้อเดียวกันเลย
แม่น
แต่ว่าไปเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่เนาะน้องเนาะ แล้วน้องมักอยู่บ่
มักอยู่เคยอยู่
มักอยู่
อืม
บนหัน
โอ้เคยอยู่
เลย
เอาเรื่องทีแล้ว เอ้ยสิถามแล้วนี่ก็ได้ถามอะไรเรื่องถามทีมาแล้วเนาะ
อืม
ทางบอดี้เนี่ยไปเบิ่งทีก็พอเจ้าอยู่ทางนี้เนาะแต่ก็พอลุงเราว่าเป็นอ้ายของพ่อเจ้านี่
อืม
ในเราว่าเราอยากเอาที่เฮือนหมองเฮือนเราหลันให้เจ้าได้ในจำนวน3 ล้าน เนี่ยเจ้าความคิดของเจ้าคิดว่าจังใดเดี๋ยวเป็นสิมั่นคงอยู่บ่หรือว่าเราเว้าเท่หรือเว้าหยอก
เว้าแท้แต่ว่า แบบง่ายๆอยู่บ่มีความ เคยอยู่มาแล้ว
อืม
แต่เราว่าเรื่องเว้านี่เว้าแท้
เลย
แต่ว่าอยู่ไปได้บ่สิบ่มีความสุข
แม่
อืม
ไปจังไดน้องขอถามหน่อยนึงเอาหน่อยนึงก็ได้ บ่ว่าอะไรก็ได้
ยกตัวอย่าง ง่ายๆผิดกัน
กับเจ้าหรือกับพ่อ
อืม
ก็พอ
โอ
เอาสำนั้นละ
้ อ่ะขอซำนี้พอเนาะ
แม่น
แต่เรื่องเสียวหายนี่เราเสียวหายแท้แต่ว่าอยู่ไปแต่บ่มีความสุข
เลย แม่น
กับบ่มีความหมาย
แม่น
เราอยู่ได้แต่พ่อแม่อาจสิอยู่บ่ได้
แต่เจ้ากับเรานี่บ่ได้เป็นหยังกัน
อืม
โดยเพิ่นบ่เคยให้
แต่ว่าเราบอกว่าถ้าสิเอาที่ตอนนั้นให้น่ะเราสิใช้ชื่อเจ้าไว้แต่พ่อกับแม่เจ้านี่บ่มีสิทธิ์แล้วว่ะ
แม่น
แม่น
ถ้าเจ้าบ่อยากอยู่น่ะให้แม่นขายคืนให้เรา แน่ ทั้ง FC เพิ่นก็ถามมาหลายว่าไปให้มาถามน้องแตวว่ามันเป็นจังใดเรื่องเล่าที่ว่าที่มาที่ไปใช่ไหมว่าจังคือสิขายให้ถูกแท้
แม่น แม่น
เนี่ยแล้วว่าคือว่าบ่ขายคือบ่ขายนะแบบว่าขอแต่3 ล้าน
แม่น
เนาะเฮาก็ไปเบิ่งกับลุงเฮิมเมื่อวานนี่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ฮู้เรื่องที่ผ่านมา
แม่น
โอ้พอได้รู้น้องแตวเว้าแบบนี้ก็พอเข้าใจแหละ
แม่น ก่อนสิย้ายมานี่ก็อยู่หั้นมาก่อน
โอ
ก่อน้สิมาอยู่นี่อะอยู่บ่องอนาลุงสิให้ที่เจ้านี่
แม่น
โอ้
ที่ไปเบิ่งเมื่อวานนี้
แบบเป็นพิษก็พอ
เลย
เวลาพิษนี่เพิ่นสิได้หนีรถบ่
แม่น
คือเพิ่นเล่าขับที่อยู่ได้ ยังก็
ขับใจอยู่เนี้ย
โอ้เนาะสิว่ายังว่าบ่เป็น
แม่น แม่น เออ
ขับที่อยู่ได้เนาะขับใจอยู่ยาก
เออ เออ
ประมาณนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือคำพุทธโบราณเพิ่นเว้า นี่คือกันได้นี่ขับที่บัดอยู่ได้ บัดขับใจแล้วนะมันอยู่ยาก
แม่น
ถึงว่าเพิ่นสิให้ก็ ไปอยู่ก็ลำบาก เนาะ เอาสั่นมีแต่รอถ่ารุ่นน้ำกันให้พี่น้องเอ้ยคือทางสบุญหัน ได้คุยกับบ่อเตียงแล้วได้ยินว่าเพิ่นเงินบ่พอแต่ว่า บ่อเตียงว่าสิมาตอน 11 โมงหรือหาเที่ยงทางสบุญสิรอถ่าบ่อเตียงเนาะ
เนาะ
สิบอกเงินตัว2 ล้านนี่ที่เอ้ยเว้านั่นสิสมทบซื้อที่ให้น้องเด้อ
เลย
โดยเพราะว่า มันบ่พอเนาะที่เอ้ยเคยเว้ากับเจ้าหั่นแหละ
แม่น
แต่ เงินในจำนวน2 ล้านนี่คือพ่อแม่พี่น้อง FC บางคนเพิ่นบ่เข้าใจสบุญว่าผู้ใหญ่ฝากมาให้น้องแตวแล้วคือบ่ให้น้องเพิ่น
แม่น
แต่สบุญสิมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยเนาะ ที่เพิ่นฝากมานี่เพิ่นบอกว่าให้มาถามน้องแตวว่าของใช้เครื่องซอนเครื่องใช้ของน้องเพิ่นนี่ขาดหยังถ้าว่าน้องเพิ่นว่าขาดเกลือแป้งนัวนี่ ก็ให้สบุญซื้อมาให้ถ้าน้องเพิ่นบอกว่าบ่ขาด ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้บอกว่าให้สบุญนี่เก็บไว้สมทบซื้อที่ให้น้องเพิ่น เนาะเฮาก็ได้คุยกับน้องแตวแล้วเมื่อนั้นแต่น้องเพิ่นก็บอกว่าให้เอื้อยเก็บไว้ก็ได้
แม่น
แม่นบ่น้อง
แม่น
แต่น้องเชื่อใจเอื้อยอยู่บ่
เสียใจ
<laughs> พอจำนี่พ่อแหละ
แม่น
เบิ่งหน้าตาก็รู้
เบิ่งหน้าตาเขา โอ
เบิ่งหน้าตาก็
้แค่ว่าบ่ให้แค่คำเว้านะแค่เบิ่งหน้าตาก็ฮู้เลย
เออเลย
เลย
เนาะ
เนอะ
นี่แหละที่สบุญอยากมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องที่มีคอมเมนต์หนึงหรอกเพิ่นสิมักเว้าสบุญเนาะ
แม่น
บรรดาสบุญเอาวันอมเงินไว้
แม่น
เงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้น้องแตวแต่เป็นหยังคือบ่ให้น้องเพิ่นจกมาให้น้องเพิ่นแล้ว
คือบ่มอบให้เลยหั้นนะ
จกมาให้น้องเพิ่นเบิ่งแล้วยังเอาคืนเพิ่นน่ะแต่ทางศูนย์อธิบายได้คลิปตัวนั้นไปแล้วว่าเงินในจำนวนนี้สบุญสิเอาไปไว้สมทบซื้อที่
แม่น
ถ้าว่าทางบ่เตียงพ่อซื้อที่สบุญก็สิเอาไว้ซื้อเครื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้น้องเพิ่น ไล่ซำใดก็เอาซำนั่นเนาะ
เนอะ
โดยเขาก็ได้อธิบายได้แต่ก็เขาก็ดีใจได้ที่มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกแล้ว ก็มีผู้ที่เข้าใจสบุญผู้เพิ่นเบิ่ง จนจบคลิปพุ่นน่ะแม่นเบิ่งแล้วเข้าใจผู้เพิ่นเบิ่ง
เบิ่งแล้วเข้าใจ บางทีเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่เข้าใจก็มี
แม่นผู้เพิ่นที่เพิ่นเว้าเฮานี่เพิ่นเบิ่งบ่จบคลิป
แม่น
เนาะเพิ่นเบิ่งบ่จบ เพิ่นก็บ่เข้าใจเฮา
แม่น
เนาะ แต่ขอแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็คือน้องเตียวเชื่อใจก็โอเคแหละเนาะแต่ก็ทางทีมงานของเฮาให้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้เฮาก็พอแหละพอใจแหละ ดูว่าเฮาก็ทำดีที่ผ่านมาก็ถือว่าทำให้ดีที่สุดที่เฮาทำได้ แต่ถ้าสิดีให้บ่ถือสู่ทุกคนถึกมุกถึกใจบ่คนนี่บ่ถือคนนี่ก็บ่ถึกเนาะคน 100สิให้ถึกใจบ่100คนนี่มันก็เป็นไปบ่ได้
แม่น แม่น แม่น
คือน้องแตวคือกัน คนที่มาหาน้องเพิ่นนี่แต่ละมื้อเป็น10ปลายคน แต่น้องเพิ่นอาจสิ แบบอาจสิว่าบ่ถูกใจคนใดคนหนึ่งก็มีเนาะน้องเนาะแต่น้องก็ยังบ่ฮู้ประมาณนี้แหละแต่ว่าแต่เรื่องผ่านมาน้องเพิ่นก็เว้าดีแต่ว่าสิ
แม่น แม่น
ดีเสมอไปบ่เฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะน้องเนาะ
เลย
เป็นจังไดที่ผ่านมาที่เห็นทางทีมงานชุมเอื้อยเขามาถามจากใจ
ดีใจ
ดีใจ
เลย
ถ้าได้ชื่อที่หาได้ยังสิให้เขามาอยู่หาอยู่บ่ ก็ชื่อที่แล้วบ่เข้ามาก็ได้ <laughs> นะเนาะโดย มีแต่ว่าทางเอื้อยซีให้เจ้าเอาข้าวเอาน้ำไปก้อนลูกก่อนเอื้อยซีรอถ่าทางบ่อเตียงก่อนเนาะ
เลย
โดยเนาะบ่ต้องมีเนาะ
แม่นแล้วตาเพิ่นจักหน่อย
รอถ่าทางบ่อเตียงจังว่าจังใดก็รอถ่าติดตามน้ำกันในมื้อนี้
แม่น
ทางที่ของน้องแตวสิเป็นจังใดสิเป็นของน้องแตวหรือสิเป็นของเขาเจ้า
แม่น
คือเก่าเนาะ
น่ะ
รอถ่ามาติดตามน้องกันให้พี่น้องเอ้ย
อาจจะจบแบบใดเนาะ
แม่นสิจบแบบใด น้องแตวสิให้หรือสิหัวในมื้อนี้เราถามมาหับชมน้องกันเด้อให้พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็เจอ
<laughs>
ไอ้ขาใหญ่เมื่อกี้นี่
วางเงินกับดักไว้
บางระเบิด
วางกับดักเสร็จ
เล็กน้อยในบ้านนี่บ่
ล่อเลยเมื่อกี้นี่
เลย
โอ้
แม่นที่น้องว่าเพิ่นเหี่ยวใส่ขวดแล้วดึกใส่เฮือน
แม่น
น้องเห็นกับตาได้บ่
เห็น เขาถิ่มออกเขาถิ่มเขา
กะสิแบบเฮาเมื่อกี้นี่แหละเฮานั่งอยู่หั่นแท้ๆนะเพิ่นก็ยังเอามาใส่อะนะ เออ
ถือว่าเป็นเด็กน้อยแต่ว่า ไอ้ มันก็อันตรายเนาะ
แม่น
บ่อยากให้เด็กน้อยดิ้นของมันนะมีเบ็ดเป็นคมเป็นหยังมันก็เฮ็ดให้เด็กน้อยที่ว่ามือหนังมือในเด็กน้อยใหญ่มันก็บ่ดีอยู่ให้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้เด็กน้อยความจำ
แม่นแม่น มื้อนี้เฮาก็เมื่อกี้นี่เฮาก็เฮ็ดว่าหยอกเพิ่นสิดอกหนีแล่นปุ๊บเลยบ่
คนหนึ่งลูกครึ่งไทยลาวแล่นเข้าห้องบอกมาเลยอีกคนหนึ่งหัวแดงๆอันผมเสื้อสีแดงผมจุกละลาย
แม่น เฮ็ดได้ลายจอกน่ะ
ละลายจอกอ่ะ
เออ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ใช่
ผู้ชายบ่นะเอาคือมัดผมจอกได้ใช่
อันที่แม่นผู้ชายนั่นแหละเบิ่งก็คือผู้ชายอยู่หั่นแต่ว่าเพิ่นมัดจอกละลายดอก
จันโอเคให้น้องอันน่ะเอาเข้าไปป้อนลูกซะเด้อ
เลย
โดยเอ้ยก็จะได้ขอจบคลิปก่อนให้พี่น้องเอ้ยจังใดกันเนาะก็ถ่ารับชมน้ำกันในคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตั้งสาวแตวและกับทีมงานของเฮาให้พี่น้องเอ้ยก็ถ่ารับชมน้ำกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อเนาะโด
เนาะ
ย